นี่ทำไมเป็นของจริง
สะพานน้อยๆ อันนี้คือทางลัดค่ะ คุณครูสมบัติบอกว่าทางลัดเมือนา <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อันข้างทางนี้ว่าห้วยเด้นี่นะ ห้วยนะคะ ทางลัด เพิ่นว่าทางลัด <laughs> เอาทางลัดกะลัดกะซั่นน่ะ <laughs> โอ้โห ข่อยมาทางลัด โอ้ย เอา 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 <laughs> เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแล้วว่าเมียแล้วว่า <laughs> โอ้ย มันกะสิลัดโพดละมั้งคุณ <laughs> พ่อจอด จอดก่อน พ่อจอดก่อน
อีหยังเดี๋ยวนี้
เห็นบ่ ผลไม้ป่าค่ะ มะขวดข่า โอ้โห บ่ได้มีหากินได้ง่ายๆ เด้อ ดกๆ ต้นนี่นะ มะขวดข่า กินละแข้วดำ <laughs> กินละแข้วดำ หวานหวานค่ะ หวาน มา คุณน่ะ ว้าว สุดยอด มื้อเดียวมาท่งนา ไหลลวงไปพู้น ดีใจนำ <laughs> ชุ่มฉ่ำแล้ว สระน้อยข่อย อ๋อ สูบมาจากสระพุ้นค่ะ จากท่งนาก็ขึ้นมาสระน้ำ แล้วก็มาเบิ่งสวนค่ะ สวนบักม่วง ปลูกไว้หลายปีแล้วค่ะ ปีนี้ก็ดกอยู่ค่ะ เหลืองขมิ้นอะไรนี่แหละค่ะ ดกๆ ค่ะ <laughs>